สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องผมอีกแล้วนะครับ ตอนที่ผมเข้าเกมของก็อดไทยแลนด์ เข้าไม่ได้หกคนแล้วก็เลยไปต่อสู้กับไอ้นี่ โอ้ ไททันอ่ะ ก็รู้จักไททันไหม ใครรู้จักไททันบ้าง ถ้าไม่รู้จักไททันนี่คือ จี้ ปะก็โคจ้า ซี่ โอ้โห จะทบ น่าจะมีเวลาอยู่ 20 นาที 6 นาทีนะ จัดการ จัดการตัวนี้มัน จัดการเลย การ โอ้ ตอนนี้เรามีเลือด 5 อยู่นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตอนนี้เขาเก็บอักษรเป็น 5 ถ้าเป็นเคยไปดูเขานะ แต่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ เออ อย่างนั้นแหละ ใช่ จะไฟ เจียว มีคนโหลด 100 คน ต่อสู้กับไททัน ไททัน มาเลย ไททัน ไททันกาก เออ ไททันกาก เซียส ไฟเจอ อ้าว เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้แม่งเลย เซียส ซับไทย แพ้ไทย ซับลอ ฮีฮ่า ฮีฮ่า Yes โอ้โห สู้ไม่ไหวแล้ว สู้ไม่ไหว ช่วยด้วย ช่วยด้วย สู้ไม่ไหวแล้ว ต้องเติมพลังก็คือเดียม เยี่ยม วิทยาศาสตร์ มาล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 า เนี่ย นี่ใช่ สวัสดีเจ้า อยู่ตรงนี้ได้แล้ว เดี๋ยวว่าได้เวลาต่อสู้กับไททัน ไททันสุดโหด จ้า ไฟจ้า วู้ โอ้ย อีบ้า มา มา ต่อสู้ จ้า สิ โจ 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 เสียงอะไรเนี่ย โอ้โห เสียงเหมือนเรา ซีโอเยีย อ้าว ตกลงมาจากแมป อ้าว ไม่ ช่วยด้วย ขี่ไม่ได้ ขี่ได้ ทำไมไม่นั่ง ฮะ ช่วยเราด้วย ติดบั๊ก ฟักเกอร์ ช่วยเราด้วย ติดบั๊ก ติดเกมอะ ติดบั๊กเลย โอ้ยเวอร์ โอเค ไอ้ลิกก็โจย โอ้ย ติดบั๊ก ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ติดบั๊ก ติดบั๊กเกมอะ เออ ติดบั๊กเกม โอ้ ติดบั๊กเกม ทำยังไงดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องผมด้วยนะ ติดบั๊กเอ้ย เอ้ย อยากไปต่อสู้กับไททันจัง รอให้เขาไปจัดการ รอให้เขาต่อสู้ไปกับไททันไปฟัง ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดซับสไครบ์ มีคนกดไลค์ถึง 13 อยู่เลย ถ้าไม่กดไลค์เยอะๆ ฉันจะฆ่านาย โดยในการฟันหัว ฟันหัวคุณไง ฮีฮี ถ้าไม่กดไลค์ถึง 1,000 เหมือนตุงตุง ฉันจะฆ่า โดยการใช้มีด ใช้ดาบมาฟันเลย เอ้า แล้วก็ติดบั๊กเหมือนกัน อ๋อ อย่าคู่เว้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย เราเข้าไปได้แล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องจบคลิปก่อน โอเค ไม่ต้องจบคลิปแล้ว โอ้ ตอนนี้ โอ้ เข้าไปได้แล้ว ทำไมเขาฉลาดจังเลยฮะ ฉลาดไม่เหมือนเราเลย เอ้ย โอ้ย ชิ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  ฟาเดเจ้า ชุกชุกชาย ชิฟาเดเจ้า ชิชิชิ ไอ้ ไซยอย ไอ้ ฟันหัวให้ขาดดิ ฮ่าฮ่าฮ่า ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะ ตอนนี้จะหมดคลิปแล้ว ถ้าอยากถ่ายคลิปอีกก็บอกได้เลยนะ คลิปมันจะหมด เจอกันนะ บาย บายบาย.